เต่าเล่นน้ำ เออมีท่าเต่าด้วย ไปแล้ว ไปไปไป เห็นเต่าน้อยก่อน ลุยลุยไปไป <laughs> จะตีได้กู ปาด เถ่าก็มูปะเนี่ยคือได้หลายก็มู
เออเฒ่าก็มูอยู่
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright.
วันนี้เป็นวันที่3ของการเดินทาง ที่จะไปเขา วันแรกพาเต่าเอไปนะครับ ส่วนวันนี้เราก็พา เมื่อวานพาเต่าต้นไป วันนี้เราจะพาเต่าเอกไปอีก วันหลังมาทีเดียวนะครับขึ้นเขา3วันนี้แหละ แต่วันนี้วิวน่าจะสวยสุดสำหรับผมนะ ดูเมฆ น้องก็มาถึงแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันอีกวันหนึ่ง เราไปเจอกันบนภู มาดูบรรยากาศด้านหลังผม เขาสวยมาก สวยกว่าเมื่อวานอีก โอ้ย นั่งสวยเลย เดินทางต่อครับเจอน้อง แล้วเจอ นัดเจอน้องเอกอยู่ไอ้แยกข้างหน้า เข้ารออยู่เดี๋ยวเจอที่นู่นครับผมฝนตกแล้ว
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Da-ba-da-do. Da-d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 o. Da-da-na-na, na-na-na.
ไปเลย
Na-na, na-na-na. You'll be alright, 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 alright. Okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, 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 alright,
ไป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  เฮ้ยเต่าน้อยขอ ลุยลุยไปไป เล่นอีกเล่นกู เหลือฟีโน่กันนี้ เดี๋ยวเราไปฟีโน่ขึ้น วิถีชาวบ้านครับเจอคุณแม่คุณยายเขาประมาณครับเขาชอบชมนะครับคุณแม่ครับว้ามาตะสอบมาไหนนี่ มาไต่หรือมาบางไหนนี่
เก็บ
มาดอกนี้แต่ดอกนี้มันงามเลย น่าเคยไหม
พากันมาเฮ็ดหยัง
มาเที่ยวเล่นนี่นะมาขึ้นไปไหวขึ้นไปเบิ้งกันนี่แหละครับไปเบิ้งกันนี่แหละเบิ้งผู้นี่แหละ
วิดีโอไทยโรงพยาบาลเท่านี่แหละ
เห็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อคนได้มาตัวอาร์ต เถ่าก็มูป่ะเนี่ยคือได้หลายก็มู
เขาก็
นี่เนาะประสบการณ์เพื่อน <laughs> ไปแล้วที่ชาวบ้าน ไม่ได้ขึ้นได้ประมาณตรงนี้แหละรถมอเตอร์ไซค์ก็จอดนี่แหละ อันนี้ยมบาลจุดแรก เจ้ <laughs> จุดแรกคือยมบาลที่จอดรถในบ้านนี่แหละเพราะว่าเป็นลานแล้วเขาจะมียางต่อแล้วเนี่ย กราบไหว้สัก ขออนุญาตกันยมบาลกัน พาน้องมา สถานที่จุดแรกนะครับจุดแรกที่เราต้องเอ้ยจุดที่สอง จริงจุดแรกจะเป็นร้อยพุทธบาทจำลอง นี่เป็นจุดที่สอง
Alright, alright, right. Okay, okay, okay.
Alright, alright, alright.
เพื่อนเต่าน้อยออนทัวร์ กับ FC ทุกคนนะครับผมวันนี้เป็นวันที่ 3 กับการสำรวจยอดภูเม็ง วันนี้มากับน้องเอก ผมมา 3 วัน วันแรกมากับพี่เอ๋ ต้นแล้วก็มาเอกวันที่ 3 เดี๋ยววันอาทิตย์เราจะมาอีกกับ ทีมงานเต่าน้อยกันน่าจะเยอะ ไม่เยอะ น่าจะเพิ่มมาอีกไม่กี่คนเนาะ เดี๋ยวก็ชมวิวกันไป ดูบรรยากาศ
อันนี้คือเหมือนกับฟูจิ นะฮะนี่เป็นฟูจิเมืองไทย ฟูจิมันจา
ยอด นี่คืออันซีนมันจา แหล่งแลนด์มาร์กอีกหนึ่งที่นะครับสำหรับคนมันจา ต้องมาสัมผัสให้ได้นะครับ เราจะเปิดแหล่งท่องเที่ยวใหม่ครับมันจาสำหรับสายเดินป่าสายท่องเที่ยวนะครับ มากันได้ติดต่อได้ที่วัดช่องฝาง วนารามพระอาจารย์เอ๋นะครับผม เราจะฝาก ลิงก์ไว้ใต้เพจเข้าไปดูได้
วันนี้เรามากับสายฝนโปรยปรายฮะเย็นแบบ สบายๆ
ดีมาก
ฝนตกโปรยปราย
โอเค
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
ได้
Alright, alright,
เชิญ เชิญครับ
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
น้ำกาแฟเราก็
Okay, okay, okay.
เปลี่ยนแล้ว โอ้โหมาชิมเต็มแก้วน้อง เปิดแล้วนะ น้ำใส่ต้นเนาะ โอ้ยดูโอ้โห เรากินคนละ2 แก้วแก้วแรกเราก็ทีละ2 ต้ม กินใส่2 ซองทีเดียวเลย 2 ซองทีเดียวเนาะ ไม่ถึงใจ
You'll be alright.
ซองครับ เดี๋ยว
I'll be okay. Alright, alright, right.
Okay, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
เดี๋ยวเรา ทำเพิง กำลังทำเพิงทำที่พักหลบพายุ พายุกำลังจะมาแล้ว ต้องตามไปพายุกำลังจะมา เราเลยเกิดไอเดียกับน้องน้องเกิดไอเดียขึ้นว่าเราน่าจะทำที่พักกันหน่อย เราก็เลยพากัน หาสิ่งที่มีตามธรรมชาตินี่แหละ ก็ดูจากช่องโจโฉด้วยแหละน้องโจโฉก็ทำกันน่าสนุกดี วันนี้เราก็เหมือนได้สนองความต้องการในวัยเด็กเรา คือสร้างที่พัก กลางป่า เรามาดูกัน ตัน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  ว้าว จุดชมวิว กับหน้าผาเต่าน้อย ว้าวแล้วเข้าไปดูข้างในกันนะ น่าจะพอหลบฝนได้น่าจะหลบได้เลยแหละ โอ้โห ฝนเริ่มมาแล้วครับผม <laughs> กลับบ้านที่หลังแต่ตรงนี้ยังน้อยอยู่เอก เดี๋ยวเขาหาเพิงนี่ตรงนี้เขามาสองมาซองเพิงข้างในเอาสิหูเลยว่า แล้วก็จะนั่งหลบฝนตรงนี้แล้วก็จะได้ดูวิว เดี๋ยวก็จะ เดี๋ยวน่าจะจิบกาแฟจะแก้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวเรา ให้ดูตอนมันเสร็จเลยแล้วกันเนาะ เต่าเอกกำลังทำอยู่ เลยมันเป็นป่า ไม้บง มันก็จะไม่มีใบตองหรือใบไม้ใหญ่ เราก็จะได้เป็นหลังคาประมาณนี้ น้ำแตกน้ำแตน <laughs> ย่างขึ้นก็ว่าเหนื่อยแล้ว เพศอันนี้ยังเมื่อย แต่ว่าประทับใจ เราไม่ได้มาทำลายธรรมชาตินะครับ เราแค่ เอา
สวยงาม
บ้านกิ่งออก เพื่อจะได้มีทัศนียภาพในการมองให้สวยงาม ก็ระวังนะเต่าเอกเอ้ย <laughs> ดังเรียกระวังเลย โอ้ โอ้เสียววาบ เสียววาบเลยพอละมั้งพอแล้วพอแล้วโอเคแล้วโอเคแล้ว ว่าโอเคแล้ว
Alright, alright,
เอาละ ระวังระวังก็ผักอย่าฟัน
Okay, okay, okay. Alright, alright,
โอเค
Okay, okay, okay.
โอ้จำ
แตก
เอาเหลี่ยมเนี่ย เห็นไหมล่ะงานนี่งานหน่อยซื้อดิ งานนี้ไม่ต้องเอางานนี่ เอามันขักก่อนเด้อมันดีฟังระวังระวังโอ้ยเสียวแทน เออ ขอ โอเคเดี๋ยวมันขาของ โอเค จำเลยวะ สุดแล้ว นี่เก็บไว้เป็น ทำหลังคา อุ้ยมึงระวังเอาพี่เอาพี่เอาพี่
มัน
ค่ะ
ดีขึ้นแบบขาจังเลย
ติดขาโอเคโอเคแค่นี้แหละ
เส้น
เดี๋ยวเรามารีวิวบ้านของเรากระท่อมของเรานะครับ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช้เวลาทำที่ประมาณ20 นาที
20 นาที
ประมาณ แบบธรรมชาติ
น้ำแตกน้ำแตนตอนนี้เหงื่อเต็มเลย
ธรรมชาติทั้งหมด
แล้วก็ไม่ได้ใช้มีตะปูอะไรนะเถาวัลย์ ก็จะมีเถาวัลย์ในการมัดก็จะมีเถาวัลย์จีวรสบง แล้วเปลลวดเส้นหนึ่ง
เอา
ก็มีอุปกรณ์ ตั้งแคมป์เราไม่ได้เตรียมมากินอะไรมากมายครับไม่คิดว่าจะอยู่นานขนาดนี้เริ่มหิวแล้ว <laughs> แต่ไม่มีอะไรกินมามากเลยเว้ย <laughs> มีแต่น้ำเลยถ้าหมดเสบียงน่าจะลงไปเดี๋ยววันอาทิตย์เราจะมา ทำเป็นกิจกรรมเต็มๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ อยากจะมาร่วมกิจกรรมเราในวันอาทิตย์นี้
ถ้ามีอะไรค่อย
ทักมา ในเพจเต่าน้อยออนทัวร์ใน Facebook นะครับค้นหาคำว่าเต่าน้อยออนทัวร์ถ้า YouTube ก็พิมพ์เข้าไปเลยว่าเต่าน้อยออนทัวร์นะครับแล้วทักมาใต้คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้นะครับว่า เดี๋ยว เราเอกพาเราสำรวจยอดภูครั้งแรกนะครับเราจะขึ้นไปให้ถึง ยอดภู นะ ตอนนี้เวลาน่าจะบ่ายโมงนิดๆน่าจะพอเอก โอ้ขึ้นมาพี่ดีกว่าวันนั้น อุ้ยสูงก็อีกเว้ย แม่นะ อุ้ยสูงกว่าเก่าอีก ดู เสียดายกล้องแม่ง กากมากเลยไปเอาเป็นยอดถึงยอดเลย ถามพระตาแล้วว่าเดี๋ยวเราเก็บเห็ดแล้วว่าโอ้ยเดี๋ยวไปได้พูดพระตายางอ้อมสองฟังแล้ว ผมไม่ขี้ข้านแล้วว่ะ มันก็ยางทั้งอย่างนี้เตาเอก โอ้ยทั้งดีๆนะเว้ยบูพาบูดงอยู่เว้ย เออไปทั้งยางอยู่ทั้งน้ำไหลอยู่ ฟังเสียงสัตว์ป่า วันแรกผมมาก็เจอกระรอก วิ่ง โอ้ เท่งก็สวยอีกแบบนะ เราไม่น่าเอาขึ้นมากินอะไรข้างบนไม่น่าทิ้งไว้นะครับเอาอะไรขึ้นมาก็กลับขึ้นไปด้วย <laughs> ใครบอกยิ่งสูงยิ่งหนาวครับยิ่งสูงยิ่งเหนื่อยครับ ก็ยังเห็นสัญลักษณ์ การเอา ผ้าจีวรสบงของพระอาจารย์ขึ้นมาผูกไว้อยู่นะของพระ ลูกวัด เราขึ้นมาสูงกว่าเดิมอีก เดี๋ยวเราไปดูกันบนกันนะ สำรวจยอดภูครั้งแรก ขึ้นมาให้สูงสุด โอ้โห แต่ความที่มันสูงเนาะ มันเลยเห็นคักมาเนี่ย โอ้โหน่าจะสุดแล้วนะเนี่ย ขึ้นไปอีกนิดเดียวพระอู้ดาพระนั่นกันแต่ว่า ด้วยความเสียเปรียบของ มันเป็นปลาบงต้นไม้ก็จะบังเพราะว่าก็สวยแบบนึงเลยเนี่ย โอ้เมื่อกี้เศร้านี่กับมันเขาอยู่ทั้งเนี่ย สิสวยกว่านี้อีก อันนี้ขึ้นมาเศร้าเนาะ ดูดิ
ไหนเลยอ่ะ
โอ้ย หมู่บ้าน
คือว่าเนี่ยมันบังต้นไม้ปะ
ฮะ ตอนนี้เราเปิด เส้นทางใหม่สำหรับเทือกเขาภูเมง เราขึ้นมา บนยอดสูงสุดแล้วแหละครับเหนือสุดแล้วถ้าขึ้นไปก็ เป็นป่าทึบไปเลย ก็ไปไม่ได้หรอกไปก็คือไม่เห็นอะไรแล้วแต่มุมเนี้ยคือเห็น ด้านล่าง สวยมาก เมื่อเช้าขึ้นมาเร็วกว่านี้จะได้เห็นทะเลหมอก บ้านเราขอนแก่นมีทะเลหมอก
หน้าหนาวกางร่ม
โอเคครับเจอกัน โอเคครับเพื่อนสำหรับ EP นี้ก็คือจบแล้วนะครับวันนี้ก็มาสำรวจกับ น้องเอกจากเตาเอกนะครับ จบ EP แล้วก็ EP หน้าเราจะมาวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับผม เสียงเบาหน่อยก็ใส่หูฟังนะพอดีไมค์ยังไม่มีไมค์ใส่เพื่อจะเสียงดังกว่านี้ เราก็ สำหรับ EP นี้เราแค่มาสำรวจอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปได้ขึ้นไปข้างบนยอดภูเขา แล้วก็จะมาทำได้มาทำอะไรนะ ทำเพิงทำที่หลบฝนหลบแดดกับน้อง เพื่อ EP หน้าเราจะได้มาทำกับข้าวแล้วจะเอาของกินขึ้นมาทำกัน อาจจะซื้อเห็ดชาวบ้านขึ้นมาทำเอาไก่ขึ้นมาต้ม ทำกับข้าว แล้วก็ดูวิวแล้วก็นอนกลางวัน ก็สำรวจเส้นทางใหม่ๆไป สำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามกันก็ยังไงก็ ฝากติดตามกันด้วยถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายคุณเอก
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.